ครับผม น้องอ๋อมทำอะไรนะครับ
บางที
มึงสิ เมนูนี้เมนูอะไรครับ
บางที
ครับมังคีแปลว่าลิง เมนูลิงเลยครับ อืม
ตับ
อู้เก่งมากครับ อ่า ตอนนี้เชฟอ๋อมกำลังหยิบ <coughs> โอ้โห สรุปแล้วมันอร่อยหรือไม่อร่อยครับเชฟอ๋อมครับ น้องอ๋อมเชฟยังไงพ่อกินเนาะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า วันนี้ พ่อค้าอ๋อมจะทำอะไรให้กินครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาสรุปแล้วจะขายของหรือจะหวัดดีคะ
น้ำดาวเทียม
ตำกระเทียม ตำกระเทียมมื้อนี้เฮ็ดหยังกินเนาะโอ้เก่งมากเก่งมาก อืม ตำกระเทียมเฮ็ดหยังกินครับ หืมตำกระเทียมเราเฮ็ดอิหยังกินเนาะตำกระเทียมเนี่ย โอ้น่ากินจังเลย โอ้
ไหว
โอ้น่ากินจังเลย
แข็ง พ่อแข็ง
ครับ แข็ง อ่ะป้อนพ่อหน่อย
ไม่แข็ง
บ่แข็งเอาป้อนพ่อหน่อย
ไม่แข็ง
ครับ
เลย
บ่แข็ง อืม เมนูอะไรครับ อันนี้เมนูอะไร
แต่ดูรสชาติ
อะไรให้นางกิน อู้ทำเองกินเองเก่งจังเลย เก่ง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  เบี้ย <laughs> ใส่ปากแล้วก็มาขายโอ้ยเชฟแนวใดดอก
บัดกิน
กินแล้วมาขายใส่หม้อไว้คือเก่า